สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรื่องสยอง 12 ค่ำสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยองจากคุณแอนมาเล่าสู่กันฟังครับ มีชื่อเรื่องว่าคำขอสุดท้ายจากเพื่อน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ โดยที่คุณแอนได้เล่าว่า เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริง เขาเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าเมย์ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยดังเอกชนแห่งหนึ่งครับ เป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารัก นิสัยเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ค่อนข้างเป็นคนเก็บกด เวลามีเรื่องอะไร มักจะมาระบายให้คุณแอนฟังด้วยน้ำตาเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกทางบ้านกดดันเรื่องการเรียน เรื่องอนาคต เรื่องความรัก และเมย์ก็มีเพียงแค่คุณแอนเท่านั้นที่เป็นเพื่อนสนิทอยู่เพียงคนเดียว พอเพื่อนคนอื่นที่วิทยาลัยนั้น มองว่าหยิ่งทำตัวแปลก ชอบอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียว จนเพื่อนคนนี้ครับ มีแฟนคนหนึ่งที่ชื่ออาร์ม เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่ปี 4 และคบหาดูใจกันมาปีกว่าๆแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ เรียกว่าวันเว้นวันเลยก็ว่าได้ เรื่องที่ทะเลาะกันนั้น ส่วนใหญ่เพราะพี่อาร์มไม่ค่อยจะใส่ใจครับ แถมยังชอบซ้ำเติมเรื่องที่เมย์ถูกกดดันจากทางบ้านอยู่เสมอ บางครั้งยังดุด่าว่าเมย์สารพัด แต่ก็ไม่เคยใช้กำลังกันนะครับ เมย์มักทักไลน์มา ไม่ก็โทรมาระบาย และร้องไห้ให้แอนฟังอยู่เสมอเกือบทุกวัน ส่วนแอนนั้นก็เป็นเพียงแค่คนนอกครับทำได้แค่เพียงปลอบใจ และไม่รู้ว่าจะปลอบยังไง เคยแนะนำให้เลิกกัน แต่เมย์ก็บอกว่าตัวเขาเองนั้นรักพี่อาร์มมากทำใจไม่ได้ถ้าจะต้องบอกเลิกกัน จนวันหนึ่งครับ เมย์ได้ทักไลน์มาหา มาระบายเรื่องที่พี่อาร์มจะขอเลิก และเก็บข้าวของออกไปจากห้องแล้ว แถมเมย์ยังถูกให้พักการเรียน เพราะผลการเรียนไม่ดีขึ้นเลย พ่อแม่ของเมย์นั้นเลยอยากให้กลับบ้านไปช่วยงานที่บ้านครับ เขาได้อ่านอย่างนั้นก็ตกใจ โทรปลอบใจกันสักพักยกใหญ่ครับผม เมย์ก็ได้แต่ร้องไห้ ไม่ค่อยพูดจาอะไร ตอนนั้นในใจคุณแอนคิดว่า อย่างน้อยมันก็ดีแล้ว ที่ผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งได้ออกไปจากชีวิตเสียทีหนึ่ง หลังจากวางสายครับ เมย์ก็ทักไลน์มาหาว่าพรุ่งนี้เช้ามาหากูที่ห้องหน่อย มีเรื่องอยากให้มึงช่วยนิดหน่อย ซึ่งตัวของคุณแอนนั้นก็ไปที่ห้องของเมย์อยู่บ่อยๆครับ ก็เลยตอบตกลงไปเช่นนั้น วันรุ่งขึ้นครับ คุณแอนรีบไปที่หอของเมย์แต่เช้า ขึ้นไปที่ประตูก็เห็นว่าประตูมันล็อกห้องอยู่ครับ เขาเคาะไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีคนเปิด ลองโทรหาก็ไม่มีคนรับสาย คิดว่าเพื่อนเมย์คงยังไม่ตื่นครับ เลยนั่งรออยู่ที่หน้าห้อง แต่ไม่ถึง2 นาทีก็มีเสียงลูกบิดประตูดังขึ้นครับเหมือนถูกปลดล็อกเขาก็สะดุ้งนิดๆครับด้วยความสงสัยเลยหมุนประตูดูปรากฏว่ามันเปิดได้พอเข้าไปแล้วก็ไม่เจอใครครับเห็นแต่ไฟห้องน้ำเปิดอยู่เขาเลยคิดว่าเพื่อนน่าจะเข้าห้องน้ำอยู่นั่นเองครับเลยไปนั่งที่เก้าอี้โต๊ะทำงานตะโกนชวนเพื่อนคุยอยู่นะครับผมเพื่อไม่ให้เพื่อนเหงาและให้รู้ว่าตัวเองนั้นมาแล้วแต่เพื่อนก็ไม่ได้ตอบด้วยครับว่าแล้วเขาก็เห็นสมุดโน้ตเล่มหนึ่งที่วางเปิดอยู่ครับเขียนด้วยปากกาหมึกดำว่าวันนี้ที่กูให้มึงมากูอยากให้มึงช่วยโทรหาพ่อแม่กูหน่อยและโทรหาพี่อาร์มด้วยให้มารับศพกูด้วย กูเครียดกูท้อกูไม่ไหวแล้วกับชีวิตเหี้ยของกู กูฝากจดหมายเอาไว้อีกอันนึงในลิ้นชักให้พ่อแม่กูด้วยขอบใจมึงมากนะกูรักมึงมากๆคุณแอนอ่านไปถึงกับมือไม้สั่นเลยทีเดียวครับพออ่านจบรีบวิ่งไปเปิดประตูห้องน้ำพบภาพที่เห็นก็คือเพื่อนใส่ชุดนักศึกษาตัวขาวซีดนอนพิงอยู่มุมห้องน้ำที่ข้อมือนั้นมีเลือดอยู่ด้วยนะครับผมคือเมย์นั้นได้กรีดข้อมือตัวเองตายคุณแอนช็อกมากๆครับพร้อมกับน้ำตาไหลอาบแก้มซึ่งตอนนั้นเองครับคุณแอนได้ยินเสียงพูดจากผู้หญิงเบาๆพูดมากระซิบข้างๆหูตอนนั้นว่าขอบใจนะ จากนั้นเขาจึงรีบวิ่งออกมาจากห้องลงมาชั้นล่างทันทีครับเพื่อมาตั้งสติและโทรหาโรงพยาบาลโทรหาพ่อแม่เพื่อนจนมือไม้สั่นกดผิดกดถูกไปหลายครั้งไม่นานพ่อแม่เพื่อนก็มาถึงครับเขาได้เห็นภาพน่าหดหู่มากๆคือพ่อแม่ของเพื่อนนั้นกอดศพลูกสาวตัวเองเหมือนจะเป็นจะตายให้ได้กับการที่กดดันลูกสาวตัวเองมากจนเกินไปนั่นเองครับคุณแอนเล่าว่าหลังจากวันนั้นครับตัวคุณแอนนั้นก็ฝันถึงคุณเมย์อยู่บ่อยครั้งเหมือนว่ามาทักทายเป็นคุยกันปกติครับแต่ก็ไม่มีอะไรที่เห็นแบบจริงจังนะครับและทุกวันนี้คุณแอนก็ยังบอกว่าบางครั้งเขาก็ยังเห็นและยังรู้สึกได้ว่าแอนยังอยู่ใกล้ๆเขาอยู่รอบๆตัวเขานั่นเองครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าคำขอสุดท้ายจากเพื่อนจากประสบการณ์ของคุณแอนครับเรื่องนี้ขอขอบคุณคุณฝนด้วยที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ